ไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel MMA Thailand นะครับ คลิปนี้ผมยินดีที่นะครับจะสอนเป็นเทคนิคการเตะ Front Kick ของ Anderson Silva นะครับที่ใช้เตะน็อกโดยในการต่อสู้นั้นนะครับ Anderson Silva นะครับใช้ลูกเตะ Front Kick นะครับเตะเข้าไปที่ปลายคางร่วงน็อกลงไปเลยนะครับ
Here we go. Let's take a look at it again. Wow. It's almost like
เคล็ดลับในการใช้ท่า front kick ของ Anderson Silva เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Anderson Silva นะครับตั้งการ์ดพร้อมสู้เล็งเป้าหมายคือที่ปลายคางของเบลฟอร์ดใช่ไหมครับ สมมติอันนี้คือหน้า เราก็ต้องเล็งไว้ตรงนี้ละเนื่องด้วยความแม่นยำในการฝึกฝนนะครับ ก็จะทำให้สามารถเตะได้ตรง โดยอย่างแรกในการเตะนั้น เราจะทำให้มันแม่นยำได้นั้น ด้วยการฝึกฝนนะครับ ยิ่งเราฝึกฝนมากนะครับทำให้เรายิ่งเตะแม่นนะ เคล็ดลับของเขานะครับก็คือ เขาจะเตะที่คางใช่ไหมครับ แต่ว่าสายตาของเขานั้นไม่ได้มองที่คางของคู่ต่อสู้นะครับ เขามองไปที่ขานะครับ เพื่อเป็นการหลอกคู่ต่อสู้นะครับ ปุ้ง
Did it perfectly. The ball of the foot to the chin.
แต่ในการทำให้ท่านี้มันแนบเนียนยิ่งขึ้นนะครับ คุณอาจจะ set up ด้วยการใช้ท่า leg kick ไปก่อนนะครับเป็นการนำร่องไปก่อน ให้คุณมองที่ขานะครับ leg kick เจาะยางอะไรเข้าไปก่อน มองที่ขาถีบล่าง อะไรประมาณนี้ครับเตะ ถีบ สักพักขึ้นปุ้ง มองล่างเตะบนนะครับ จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจะคิดว่าเราจะโจมตีที่ขา แต่ในขณะที่เราเตะเข้าไปคางนะครับท่านี้สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการฝึกฝนนะครับ ให้เราเตะได้อย่างแม่นยำนะครับ เตะโดยที่เราไม่ต้องมองเป้าก็เตะเข้านะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเตะ บ่อยๆ อย่างเช่น เราใช้เป้าถือก็ได้ของเทควันโดเนี่ยเราก็เตะไปอย่างนั้นนะเราก็จะแม่นยำในเรื่องของระยะ และจังหวะนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ มองล่างเตะบนนะครับ เป็นเคล็ดลับที่ได้ผลเสมอนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ
To go to the body. I mean, he saw it coming. He didn't even move. Oh, right to the chin.